สวัสดีครับ ผมชื่อกรณ์นะครับ ผมมีเรื่องราวเรื่องหนึ่ง ที่อยากจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆและทุกๆคนได้ฟังกัน ซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้ มันก็เป็นเหตุการณ์ความสยอง ที่เกิดขึ้นในบ้านของผมเอง ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับ ว่าบางช่วงบางตอนของเหตุการณ์ ผมได้เห็น และได้สัมผัส มันด้วยสองตาของผมเอง เอาเป็นว่า ผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เมื่อหลายปีก่อน พ่อของผมได้ทำการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองครั้งใหญ่ โดยท่าน ได้ทำการลาออกจากการเป็นวิศวกรที่เหมืองแห่งหนึ่ง เพราะท่าน ได้อยากย้ายกลับมาอยู่กับครอบครัว และไม่อยากมีปัญหาด้านสุขภาพ ในช่วงบั้นปลายของชีวิต ซึ่งหลังจากที่ท่านได้ลาออก ท่านก็ได้กลับมาอยู่บ้านกับพวกเรา และท่านก็ได้เริ่มสร้างกิจการของตัวเอง ซึ่งในตอนนั้น ก็ต้องบอกเลยครับ ว่าครอบครัวของเรา กำลังไปได้ดีแบบสุดๆ พวกเราทั้ง4คน มีพ่อ แม่ ผม และพี่สาว ต่างก็ได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้า รวมถึงรายได้ที่แม้พ่อของผม จะเคยมีเงินเดือนมากประมาณหนึ่งอยู่แล้ว แต่ในธุรกิจใหม่นี้ มันก็ทำให้พ่อของผม ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นไปอีก จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณปีเศษๆพ่อของผม ก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์กับพวกเรา ด้วยการซื้อบ้านในโครงการหลังหนึ่ง ซึ่งก็เป็นบ้านจัดสรร ในโครงการที่มีชื่อเสียงอยู่พอสมควร โดยที่ผมกับพี่สาว ต่างก็ได้มีห้องนอนเป็นของตัวเอง ตามที่พวกเราได้ฝันเอาไว้ ซึ่งบ้านหลังนี้ มันก็เป็นบ้านสองชั้น ที่มีพื้นที่ส่วนกลาง และบริเวณบ้านให้ใช้สอยอีกมากมาย และในช่วงนั้นเองครับ หลังจากที่พวกเราได้ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ ได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ ทางพ่อของผม ท่านก็ได้รับโทรศัพท์ของพี่ที่รู้จักกันท่านหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นเพื่อนร่วมงาน ตั้งแต่สมัยที่พ่อเพิ่งจะเรียนจบใหม่ๆ พ่อได้บอกกับพวกเราว่า คุณลุงท่านนี้ ท่านชื่อว่าลุงสม เคยทำงานเป็นคนขับรถให้กับเจ้านายเก่า ตั้งแต่สมัยที่พ่อเรียนจบใหม่ๆซึ่งในสมัยนั้น พ่อก็สนิทกับลุงสมอยู่พอสมควร อีกทั้งลุงสม ยังเคยช่วยเหลือพ่ออยู่หลายครั้ง เคยร่วมวงสนทนา เคยสอนขับรถ ไปไหนไปกัน และดื่มกินกันอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ด้วยความที่เจ้านายค่อนข้างที่จะไว้ใจลูกน้อง ท่านจึงให้ลุงสมเก็บรถเอาไว้ใช้ ในช่วงนอกเวลางานด้วย จนกระทั่งในคืนหนึ่งครับ หลังจากที่ลุงสมได้มาดื่มกับพ่อของผมและเพื่อนๆ ท่านก็ได้ขับรถออกจากวงเหล้าไปด้วยความมึนเมา แม้ว่าหลายๆคนจะช่วยกันห้าม แต่ลุงสมแกก็ไม่สนใจ แล้วก็ขับรถออกไปในที่สุด และก็นั่นแหละครับ หลังจากนั้นไม่นาน พวกพ่อของผม แกก็ได้รับข่าวว่า ลุงสมแกได้ประสบอุบัติเหตุ โดยการขับรถข้ามเลน และชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง จนคนขับรถมอเตอร์ไซคันนั้น ได้เสียชีวิตคาที่ ในสภาพที่ศีรษะขาดไปกับหมวกกันน็อก และหลังจากวันนั้นเองครับ พวกพ่อของผม และเจ้านาย ก็ไม่เคยได้พบกับลุงสมอีกเลย เพราะว่าแกได้หนีไปในคืนนั้น จนกระทั่งในวันนี้ ลุงสมแกก็ได้ติดต่อกลับมาหาพ่อของผมอีกครั้ง ซึ่งก็เดาได้ไม่ยากเลยนะครับ ว่าแกคงจะต้องเดือดร้อนเรื่องเงินแน่ๆสงสัยแกจะมายืมเงินน่ะ ยังไงเดี๋ยวพ่อก็คงช่วยแกสักหน่อย เพราะสมัยก่อน แกก็เลี้ยงเหล้าเลี้ยงยาพ่อมาเยอะ พ่อได้บอกกับแม่ โดยที่ผมกับพี่สาวก็ได้นั่งฟังกันอยู่ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แล้วก็เกิดขึ้นมาตั้งนานแล้ว จนกระทั่งวันที่ลุงสมมาถึง ท่านก็ได้มายืนกดออดอยู่ที่หน้าบ้านของพวกเรา ท่านมาในสภาพที่ตัวใหญ่ และอ้วนลงพุงเอามากๆซึ่งคำนวณจากสายตาแล้ว ก็น่าจะหนักเกิน100 กิโลอย่างแน่นอน ซึ่งก็ต่างจากที่พ่อเคยได้บอกเอาไว้ และมีหนำซ้ำ ตรงที่หน้าผากของแก ก็มีรอยแผลเป็นที่ถูกเย็บเอาไว้ยาวเกือบ3 นิ้ว ซึ่งผมก็เดาเอาเองนะครับ ว่านั่น ก็คงจะเป็นแผลเป็น ที่เกิดจากอุบัติเหตุเมื่อหลายสิบปีก่อน หลังจากที่ทักทายกันเสร็จ พ่อของผม ก็ได้ชวนแกเข้ามาในบ้าน หาน้ำหาท่าให้แกดื่ม ก่อนจะนั่งคุยกันอีกสักพักใหญ่ ซึ่งแกก็ยอมรับกับเหตุการณ์ในอดีตออกมาตามตรงเลยนะครับ และก็ได้เล่าเรื่องให้ฟังว่า ในตอนนั้น แกได้ขับรถชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์จริงๆ ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้น แกก็ได้ขับรถไปตามปกติ ไปตามเส้นทางที่แกคุ้นเคย แต่ด้วยความรีบจึงทำให้แกตัดสินใจ เลี้ยวเข้าไปยังเส้นทางลัด และในตอนนั้นเองครับ หลังจากที่แกขับเข้าไปได้ไม่นาน อยู่ๆแกก็เห็นผู้หญิงชุดดำคนหนึ่ง กระโดดออกมาจากข้างทาง ทำให้แกรู้สึกตกใจ ก่อนจะหักพวงมาลัย และข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นจังหวะพอดีเลยครับ ที่อีกฝั่งหนึ่งนั้น ก็ได้มีรถมอเตอร์ไซค์ วิ่งสวนทางมาพอดี ทำให้รถทั้งสองคัน จึงได้ประสานงากันเข้าอย่างจัง หลังจากนั้น ลุงสมก็ยังได้เล่าต่ออีกนะครับ ว่าแกได้สลบไปเกือบๆ10 นาที ก่อนที่แกจะเริ่มรู้สึกตัว และก็รู้สึกเจ็บที่บริเวณหน้าผาก แต่ทว่า ความเจ็บนั้น มันได้หายไปเป็นปลิดทิ้ง เพราะว่าภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า แกได้เห็นผู้ชายที่ขับรถมอเตอร์ไซคันนั้น ได้คลานอยู่บนพื้น พร้อมกับพยายามควานหาศีรษะ ที่ขาดกระเด็นไปพร้อมกับหมวกกันน็อก และก็นั่นแหละครับ หลังจากที่แกเห็นภาพความหลอนที่น่ากลัวแบบนั้น แกจึงรีบลงจากรถ แล้วก็รีบหนีไปในทันที โดยที่ไม่กล้ากลับมาอีก ซึ่งก็ต้องบอกว่าโชคดีด้วยครับ ที่ในสมัยนั้น เทคโนโลยีอะไรต่างๆมันก็ยังไม่เอื้ออำนวยมากนัก การจะตามหาใครสักคน มันจึงไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องของลุงสมจบ พวกเราก็ได้แต่นั่งอึ้งกันหมด แต่โดยส่วนตัวของผมแล้ว ก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่าผมไม่เชื่ออย่างแน่นอน เพราะการที่คนเดือดร้อน และกำลังจะเอาตัวรอด การโกหก มันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรมากนัก แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ ลุงสมได้เอ่ยปากขอยืมเงินกับคุณพ่อของผม ซึ่งก็เป็นจำนวนเงินที่มากจำนวนหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้น ทางพ่อของผม แกก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะครับ เพราะอย่างน้อย เมื่อในอดีต แกก็เคยเป็นผู้มีพระคุณกันมาก่อน ในคืนนั้น พ่อได้ชวนลุงสมให้นอนค้างที่บ้านของเรา ก่อนจะออกไปซื้อกับแกล้มและชวนดื่มกินกันในคืนนั้น ในช่วงกลางดึก หลังจากที่ได้ดื่มกินกันเสร็จ แม่ก็ได้ขอให้ผม ไปนอนกับพี่สาวเป็นการชั่วคราว และก็ได้ให้ลุงสมได้เข้าไปนอนที่ห้องของผม ซึ่งตัวของผมเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าหากจะให้แขกของพ่อ ต้องไปนอนในอีกห้องหนึ่งที่ไม่มีแอร์ ก็คงจะเป็นการกระทำที่ดูไม่ดี และเสียมารยาทอยู่ไม่น้อย หลังจากที่แม่จัดแจงที่นอนให้กับลุงสมเสร็จ ทางลุงสมแกก็รีบปฏิเสธทันควันเลยนะครับ แกบอกว่าแกเกรงใจ และจะขอนอนอยู่ข้างล่าง ที่ตรงหน้าทีวีเท่านั้น และก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่เป็นเจ้าบ้าน พ่อกับแม่ของผมจึงไม่ยอม และก็ได้ขอให้แก ได้นอนอย่างสะดวกสบาย อยู่ในห้องนอนของผม ในช่วงดึกคืนนั้น พวกเราก็นอนกันไปตามปกติ แต่ด้วยความที่ผมเอง ซึ่งโดยปกติแล้ว ในช่วงปิดเทอมแบบนี้ ก็มักจะนั่งเล่นเกมจนถึงเช้า ทำให้ในคืนนั้น การที่จะข่มตาหลับ มันจึงไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆเฮ้ย ข้ามาอยู่นี่ มึงยังจะตามมาอีกเหรอวะ กูจะสาปแช่งมึง ให้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ผมตกใจครับ ผมได้ยินเสียงของลุงสม กำลังตะโกนด่าใครสักคนหนึ่ง ซึ่งดังจนผมที่นอนอยู่ในห้องข้างๆสามารถได้ยินได้อย่างชัดเจน เจ้ ลุงสมแกคุยกับใครก็ไม่รู้ ผมที่นอนอยู่บนพื้น จึงได้พยายามเอื้อมมือไปสะกิดพี่สาวที่นอนอยู่บนเตียง เพื่อให้ช่วยกันตื่นขึ้นมาฟัง และวิเคราะห์กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทว่า หลังจากที่พี่สาวของผมได้ตื่นขึ้นมานั้น เสียงของลุงสมแกก็เงียบไปแล้วนะครับ จนกระทั่งในรุ่งเช้า พ่อของผมแกก็ออกไปทำงานตามปกติ และก็ได้แวะไปที่ธนาคารในช่วงบ่าย เพื่อที่จะสั่งจ่ายเงินเข้าบัญชีของลุงสม แต่ทว่าในวันนั้น หลังจากที่พ่อของผมกลับมา บรรยากาศภายนอกบ้าน ฟ้าฝนมันก็เริ่มไม่เป็นใจ และก็ได้กระหน่ำเทลงมาอย่างหนัก ทำให้พ่อของผมนั้น ถึงได้เอ่ยปากชวนลุงสม ให้นอนค้างกับพวกเราเป็นคืนที่สอง แล้วก็เหมือนเช่นเคยครับ พ่อได้ชวนลุงสม ดื่มกินกันตามประสาของคนที่คุ้นเคย ก่อนที่ท่าน จะแยกย้ายกันไปนอนตามปกติ โดยที่ลุงสมนั้น แม่ก็ได้ให้แกนอนที่ห้องของผมเหมือนเดิมนะครับ แล้วตรงนี้เองครับ ในช่วงกลางดึก ผมที่ยังคงนอนไม่หลับเหมือนเช่นเคย ก็ได้ออกมาจากห้องของพี่สาว แล้วก็ได้ลงมาต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินอยู่ข้างล่าง จนกระทั่งผมกินเสร็จ ผมจึงล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็เดินกลับขึ้นไปอีกครั้ง แล้วตรงนี้เองครับ ในขณะที่ผมกำลังเดินขึ้นไปที่ชั้นสอง แล้วผมก็เห็น ผู้ชายใส่ชุดสีดำคนหนึ่ง ได้เดินทะลุประตูเข้าไป ในห้องของผม ผมขนลุกเกรียวเลยครับ ตลอดชีวิตที่ผมเกิดมา16 ปี นี่แทบจะเป็นครั้งแรก ที่ผมได้เห็นอะไรที่เหนือธรรมชาติแบบนี้ และเมื่อเห็นเช่นนั้น ผมจึงไม่รอช้า แล้วก็รีบเปิดประตูห้อง เข้าไปนอนกับพี่สาวของผมในทันที และก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่ผมได้นอนกับพื้น ผมจึงสามารถได้ยินเสียงต่างๆได้ชัดเจนกว่าปกติ ผมได้ยินเสียงของลุงสม กำลังคุยกับใครสักคน โดยที่ผมไม่สามารถจับใจความได้เลย ก่อนที่ผม จะได้ยินเสียงเหมือนของชิ้นใหญ่ๆ ได้ตกกระแทกลงกับพื้น ผมสะดุ้งอย่างสุดตัวเลยครับ แล้วผมก็เชื่อว่าทุกๆคนภายในบ้าน ก็คงจะต้องได้ยินเสียง เหมือนที่ผมได้ยินอย่างแน่นอน ผมรีบหันกลับไปมองหน้าพี่สาวของผมที่นอนอยู่ในทันที แต่สิ่งที่ผมเห็นนั้น ผมก็เห็นพี่สาวของผม ได้นอนอยู่นิ่งๆราวกับว่าไม่ได้ยินเสียงของอะไรสักอย่าง แล้วในตอนนั้นเองครับ ผมก็เริ่มได้ยินเสียงของลุงสม แกเปิดประตูออกมาจากห้องนอน แล้วก็เดินลงไปที่ชั้นล่าง แล้วก็ตามมาด้วยเสียงของทีวีนะครับ ในตอนนั้น ก็ต้องบอกเลยครับ ว่าผมทั้งงง แล้วก็ไม่เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมทำได้เพียงแค่ พยายามข่มตาให้หลับก็เท่านั้น จนกระทั่งในช่วงเช้ามืด ซึ่งผมก็จำไม่ได้ว่ากี่โมงแล้วนะครับ แต่แสงของพระอาทิตย์ ก็ยังไม่ทันโผล่พ้นขอบฟ้าดีเท่าไหร่ อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงแม่ของผม ท่านได้กรีดร้องขึ้นมา หลังจากที่ได้ยินเสียงของแม่ ทั้งผมพ่อและพี่สาว ต่างก็ตกอกตกใจ และลุกพรวดออกจากเตียงกันหมด และผม ก็เป็นคนแรกครับ ที่ลงมาจากชั้นสองและวิ่งมาหาแม่ได้เร็วที่สุด และสิ่งที่ผมเห็นครับ สิ่งที่ทำให้แม่ของผมนั้นกรีดร้อง ผมเห็นลุงสม นอนหงายอยู่กับพื้น ในสภาพที่ขวดยากระจายเต็มไปหมด มีเลือดไหลออกจากมุมปาก พร้อมกับหยดเลือดจางๆที่ใบหู เนื้อตัวของท่าน เริ่มที่จะเป็นสีเขียวช้ำ พร้อมกับร่างกายบางส่วน ที่เริ่มจะมีอาการแข็งไปหมดแล้ว พ่อของผมได้โทรเรียกรถพยาบาลในทันทีเลยครับ แม้จะรู้ดีว่าสิ่งที่ควรเรียกก็คงน่าจะเป็นรถมูลนิธิเสียมากกว่า แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ ไม่มีปาฏิหาริย์สำหรับลุงสม แกไม่มีลมหายใจอีกแล้ว และแกก็ได้ตายในบ้านของผมครับ มันเป็นฝันร้ายของครอบครัวของผมจริงๆครับ กับบ้านหลังใหม่ ที่เพิ่งย้ายมาอยู่ได้ไม่ถึง3 อาทิตย์ แต่กลับมีบุคคลที่ไม่ได้เจอมานานแสนนาน ได้มานอนเสียชีวิตภายในบ้านอยู่แบบนั้น ในช่วงของงานศพ ทางญาติของลุงสม ก็ได้พาท่านไปทำพิธีที่จังหวัดบ้านเกิดของท่าน ซึ่งครอบครัวของพวกเราทั้ง4 คน ก็ได้เดินทางไปร่วมพิธีด้วยถึง2 คืน โดยได้พักอาศัยอยู่ที่โรงแรมแถวๆนั้น หลังจากพิธีศพของลุงสมผ่านไป บรรยากาศภายในบ้านของผม มันก็แทบจะไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย พวกเรารู้สึกวังเวงอย่างบอกไม่ถูก หลังจากที่กินข้าวเสร็จ หากพ่อของผมได้ขึ้นนอนเป็นคนแรก พวกเราที่เหลือ ก็แทบจะไม่มีใครนั่งดูทีวีอยู่ตรงนั้น แล้วมันก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นครับ ในวันหนึ่งนั้น ในขณะที่แม่ของผมท่านได้อยู่บ้านคนเดียว ท่านก็ได้ส่งข้อความเข้ามาในกลุ่มไลน์ครับ ท่านได้ถามกับพวกเราว่า พวกเราทุกคนได้ออกไปข้างนอกบ้านกับพ่อกันหมดใช่หรือไม่ ซึ่งมันก็ใช่นะครับ ทั้งผม พ่อ และพี่สาว ก็ได้นั่งอยู่ในรถด้วยกันทั้งหมด และเมื่อพวกเราได้กลับมาถึงบ้าน แม่ก็ได้บอกกับพวกเราครับ ว่าแม่ได้นั่งอ่านหนังสืออยู่ที่ชั้นล่าง แต่อยู่ๆมันก็กลับมีเสียงเหมือนคนกำลังเดินไปเดินมา อยู่ที่ชั้นบน แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งครับ ผมกับแม่และพี่สาว ก็ได้นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันที่โต๊ะอาหาร โดยที่พ่อก็ได้นั่งอยู่ที่หน้าทีวี แล้วอยู่ๆพวกเราก็ได้เห็นพ่อกระโดดขึ้นมาจากโซฟา พร้อมกับอาการที่ตกใจอย่างสุดขีด พ่อได้บอกกับพวกเราครับ ว่าพ่อรู้สึกได้ว่าโซฟาข้างๆมันยุบลงแบบไม่มีสาเหตุ และมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พ่อได้เปลี่ยนช่องพอดี แล้วพ่อก็ได้เห็นลุงสม แกมานั่งอยู่ข้างๆเป็นเงาสะท้อนอยู่ที่หน้าทีวี หลังจากวันนั้น บ้านของพวกเรา ก็แทบไม่เคยมีความสุขอีกเลยครับ พวกเราต้องเจอกับเหตุการณ์แปลกๆกันแทบจะทุกๆวัน ซึ่งในบางครั้ง ในช่วงกลางดึก ฝักบัวในห้องน้ำมันก็มักจะเปิดขึ้นเอง และในหลายๆ ครั้ง คุณน้าข้างบ้าน ก็มักจะโทรเข้ามาที่เบอร์พ่อของผม และเตือนให้พ่อได้ออกไปปิดไฟหน้ารถของท่าน แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในขณะที่ผมกำลังนั่งอยู่ในบ้านตามปกติ ผมก็ได้ยินเสียงพี่สาวของผมกำลังร้องไห้ และเมื่อผมหันกลับไปดูครับ ผมก็เห็นพี่สาวของผม กำลังยืนตัวแข็งทื่อ และมองออกไปนอกหน้าต่าง ซึ่งพี่สาวของผม เธอบอกว่าเธอเห็นลุงสมครับ ลุงสมแกมายืนอยู่ที่สวนหลังบ้าน ในสภาพที่เน่าเฟะไปหมด แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยน ที่ทำให้พวกเราทั้งหมด ได้ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนั้น ในคืนหนึ่งครับ ในขณะที่ผมกำลังนอนหลับอยู่ในห้องของตัวเอง ซึ่งในขณะที่ผมกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น ผมก็ได้ฝันว่า มีผู้ชายใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำคนหนึ่ง พร้อมกับสวมหมวกกันน็อก ได้เดินทะลุประตูเข้ามาในห้องนอนของผม แล้วผู้ชายคนนั้น ก็ได้เริ่มก้มหัวลง ก่อนที่หมวกกันน็อก และหัวของผู้ชายคนนั้น จะขาดออกจากร่าง และตกลงกระแทกกับพื้น ผมสะดุ้งตื่นเลยครับ ผมลุกมานั่งอยู่บนเตียง ด้วยหัวใจที่เต้นแรงอย่างสุดขีด แล้วผมก็เริ่มได้ยินเสียงของทีวีดังขึ้นมาจากชั้นล่าง ซึ่งในตอนนั้น ก็ต้องบอกเลยครับ ว่าผมได้รู้สึกโมโหมากจริงๆ ความอัดอั้นตันใจ มันได้นำหน้าความกลัวไปแล้ว ผมได้เดินลงมาจากห้องของตัวเอง ผ่านบันไดที่ชั้นสอง ลงมาที่ชั้นล่าง แล้วสิ่งที่ผมได้เห็นครับ จากแสงไฟที่สะท้อนออกมาจากหน้าทีวี ผมได้เห็นลุงสม กำลังนั่งอยู่ที่โซฟา พร้อมกับพยายามควานหายาที่อยู่ในถุง ก่อนที่แกจะทำท่าเหมือนตกใจอะไรบางอย่าง แล้วก็ยกมือขึ้นมาพนม ก่อนที่ร่างกายของแก จะค่อยๆอ่อนลง แล้วก็ฟุบลงนอนหงายกับพื้น ผมไม่รู้นะครับ ว่าสิ่งที่ผมเห็น มันจะเป็นภาพเหตุการณ์ที่ลุงสมแกเสียชีวิตใช่หรือไม่ แต่ผมก็รู้สึกกลัว และโมโหอย่างถึงที่สุดแล้ว ที่ใครก็ตาม ได้มาตายในบ้านหลังใหม่ของครอบครัวของผม ผมได้แต่ร้องไห้ ตะโกนด่า และสาปแช่งเสียงดัง จนทุกๆคนภายในบ้าน ต้องตื่นขึ้นมากันหมด และมาช่วยกันปลอบผมเอาไว้ นับเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยครับ หลังจากวันนั้น พ่อก็ได้เจียดเงินสดก้อนใหญ่ แล้วก็ซื้อบ้านหลังใหม่ทันที ซึ่งในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่หลังนี้ พระอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านก็ได้ทักกับพ่อของผม โดยที่ท่านได้บอกว่า เขาอาจจะหนีร้อนมาพึ่งเย็น รวมถึงหนีอะไรบางอย่าง ที่คอยตามรังควานชีวิตเขา แล้วที่เขายังวนเวียนอยู่แบบนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะเขา ยังไม่ถึงที่ตาย รวมถึงอาจจะไม่มีบ้านให้กลับ รวมทั้งหนี้สิน ที่ยังไม่ได้ชดใช้ คืนให้กับพ่อของผม ซึ่งต้องบอกเลยครับ ว่ามันน่าขนลุกมากจริงๆ ที่พระอาจารย์ท่านนี้ ท่านได้พูดออกมาเองเป็นฉากๆโดยที่พ่อของผม ยังไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้ฟังทั้งนั้น รวมถึงเรื่องบ้านของลุงสม ที่หลังจากได้พูดคุยกับภรรยาของแก ในช่วงที่ไปงานศพ บ้านของแก ก็ได้ถูกเจ้าหนี้นอกระบบยึดไปหมดแล้ว รวมถึงเงินที่แกได้ยืมพ่อไป แกก็รีบโอนเงินเข้าบัญชีของเจ้าหนี้ในทันที รวมถึงเจ้ากรรมนายเวร ที่คอยตามรังควานชีวิตของลุงสม ผมก็คาดเดาเอาเองนะครับ ว่าน่าจะเป็นคนที่ลุงสมเคยขับรถชนเมื่อหลายสิบปีก่อน และในปัจจุบันนี้ พ่อก็ยังไม่ได้ขายบ้านหลังนั้นเลยนะครับ แล้วแกก็ยังพูดติดตลกอีกว่า แกยกให้ลุงสมอยู่ ซึ่งถ้าพูดกันตามตรง ผมก็ยังโกรธอยู่นะครับ ที่บ้านหลังนั้น ทำให้พ่อของผมเป็นหนี้ แถมบ้านหลังใหม่ ที่พ่อต้องซื้อด้วยเงินสด ก็ยังเล็กกว่าบ้านหลังนั้นอีกครับ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ หากมีความคืบหน้าอย่างไร ผมจะส่งมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ สวัสดีครับ